วันนี้ก็ไปเอาคืน ไอ้ชะโดที่แม่งมีเจ้าที่ดึงขาด้วย เนี่ยโอ้ยเอ้ยแต่วันนี้น้ำสวย สวยเลยโอ้โหเอ้ยโอ้ปากมัดด้าเลยทุยอะไรครับนั่น ไม่น่าใช่พี่ เฮีย ถึงแล้วนะครับหมายสนามหญ้าของเรา นะฮะยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับหมายยังเป็นหมายเดิมอยู่ อยู่
คำเตือนก่อนดูช่องเฮียเฮียเฮียรายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและภาษา อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเด็กๆทุกคนนะฮะแล้วก็อย่าลืมดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เฮียเฮียเฮีย
โหวันนี้ฟ้าสว่างโคตรไวเลยอ่ะสวัสดีครับ สวัสดี <laughs> วันนี้เรามีคนไปด้วยนะฮะวันนี้ไม่มีใครสายเลยแต่ฟ้าสว่างไวจังวะหรือว่าเราสายกันหมด สายกันยกทีมครับวันนี้ก็ไปเอาคืน ไอ้ชะโดที่แม่งมีเจ้าที่ดึงขาด้วย
เรียบร้อยโดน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 
แม่งเอ้ยเพราะวันนั้นไม่โดนเจ้าที่ดึงขานะบอกเลยชะโดยังไงก็ได้วันนี้พอเอาคืนฮะ
ใช่ครับเอาคืน
ถ้ามุดหลุดใช่ไหม มึงกระโดดลงไปซัดแม่งเลย
ผมกระโดดลงไปซัดเลย
เอ้ยเข่าปุ๊บเดี๋ยวกูตามเลย
โอเคครับ
เออแต่ถ้าจังหวะกูไม่ได้ตามนี่กูก็ เชียร์อยู่บนเรือ
โอเคครับเดี๋ยวผมลุยเองครับ
ต่อลุยเองเลยอะ
ลุยเองเลยครับ
ผมไปถึงแล้วใส่เลยฮะถ้าหลุดเมื่อไหร่นะมึงโดนหนักอะเซฟกระโดดลงไปกัดเลย
เฮียเฮียเฮีย
เนี่ยโอ้ยเอ้ยแต่วันนี้น้ำสวย สวยเลยโอ้โหเอ้ยโอ้ปากมัดด้าเลยทุยอะไรครับนั่น เดี๋ยวลุยวันนี้เอาคืนแก้แค้นแก้แค้นไอ้เซฟมึงเก็บมันก่อนเลยนะ ไปลุยทางเดิมแก้แค้นแก้แค้นสนามหญ้าหน่อย
เฮียเฮียเฮีย
เอาใจเย็นใจเย็น ชิบหายแล้ว ไปมือใหม่โอ้ชิบหายแล้ว
ตามนี้มันตามน้ำน้อย
แต่มันก็แดงโค้มเลย
นะครับไต่แบงค์เทนหน่อยครับ
คือแบบในโฆษณาไอโฟนเหมือนปล่อยลูก รถถอยหลังไปไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยถึงเหรียญวะ ไหนไม่ไหน ไหนไม่ได้ เห็นไตแล้ว
เฮียเฮียเฮีย
ไม่น่าใช่พี่ เฮีย
พี่เห็นนะ
นี่ยังเห็นตัวอยู่เห็นตัวอยู่ ชะโดเล็กชะโดเล็กเอา
ตามไม่ยิงโดนเลย
ที่ผมเห็น
โอเค
ไปเลยเรื่อยๆเลยพี่
ถอยเยอะเกินเยอะเกิน พอไม่ต้องเดินหน้าไม่ต้องเดิน หัว ไอ้เหี้ยของหัวล็อกไปแล้ว หันพอดี เฮ้ยติดเดฟติด หมดเลย แป๊บนึงนะไม่ง่ายอย่าเพิ่งเข้าใกล้มากนะ
เฮียเฮียเฮีย
ถึงแล้วนะครับหมายสนามหญ้าของเรา นะฮะยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับหมายยังเป็นหมายเดิมอยู่นะครับจากการทิ้งร้างไป อาทิตย์หนึ่ง เฮ้ย10 กว่าวันอะ ซ้ำอยากโดนปลาดำนะครับปลาส่วนใหญ่ปลาอยู่ใต้แหนเนี่ยแม่งจะเป็นสีดำอย่างเท่อะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะ รอแป๊บเดี๋ยวเอาให้ดู แหนเหนือเต็มเกงมันนะบอกเลยหมายเนี่ย
หัวจุ่มแล้วจุ่ม
มันจุ่มแหมแหนเงี้ยแย่เลยนะครับ
แย่เลยครับน่า
หล่นลงไปครับ หล่นลงไปครับแย่เลยครับแหน
แย่เลยน่าจะโอ้โห
ลืมลากไปเลยครับ
เอ้ย โอ้โห อยู่ เฮ้ยรุดไอ้ แค่ เป็ดไม่เปิดไอ้ ไม่รู้ดิ งงอยู่เหมือนกัน ใหญ่ๆตัวนี้แหละที่รอบที่แล้วอ่ะที่มันโดดกัดกูอ่ะ ประมาณเดียวกันเลย
แต่อันนี้ชัดแจ๋ว อันนี้เป็นหลักฐานที่ดีนะครับ
อุ้ยไอ้ เบ็ดไม่เปิดเฉยเลยไม่เปิดได้ไงวะ เค โอ้ยขาสั้นเลยอะ
เนี่ย ไม่คุ้มนั้นกัดนะครับ
เหรอ
ครับประมาณ5-6 ไม้ครับ
5-6 ไม้
ไม่กัดของผมครับ
ไม่กัดของผม
ไปกัดของเฮียครับ
ทำไมกัดพี่อ่ะ
มันรอกูอยู่
เอาเหรอ รออยู่ไง
มันรอกูอยู่
ได้ฮะ
มันต้องไอ้นี่เท่านั้นไอ้เฮียนี่เท่านั้นเพราะว่าคราวที่แล้วกูก็กัดมึง
เฮียเฮียเฮีย
ผมเห็นช่อนใหญ่เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาช่อนติดถุง
เอ๊
ไม่แห้ว
แห้วแล้ว
ไปเดี๋ยวไปก่อนด้วย ลืมไปกูยังเพิ่งบอกให้พวกมึงฮะอย่าไปดมมันตรงนี้แล้วก็มาอยู่กลางกันตรงนี้เลยครับ
แล้วผมก็คิดว่าตัวอะไรมัน
5 minutes later.
บอกรูปเริ่มไม่ต้องถ่ายแม่งปล่อยปลากูเฉย ห้ามแช่
มันไปแช่อย่างนี้ไงแม่งโดด
ห้ามแช่ห้ามแช่ห้ามแช่แช่แล้วมันจะไม่ได้ตัว โอ้แม่งโดดยิ่งชะโดนี่ห้ามเลยนะห้ามไปใจดีมันอย่างนี้ปกติต้องใส่ gripper เลยต้องใส่ gripper ก่อนวันหลังอย่าจุ่มลงไป
โดดปิ้งเลย
เพราะชะโดมันพรวดเดียวเท่านั้นแหละ
เฮียเฮียเ
Okay.
คอกข้างหน้า รับทราบ
ใส่เดินเบาๆเลย
ไม่ต้อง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 อยู่เฉย
อุ้ยเดือด เดือดเลย
เดินแบบนี้ลวกมาม่าได้เลย
<laughs>
หนึ่งนะเดิน เดินแล้วก็ไหลไป
มาแล้วโอ้ย มาพี่ <laughs> ระเบิดระเบิด
เนี่ยมันเบียดปะเนี่ย
โอ้ มันขึ้นลงไวมากนะ
เฮียเฮียเฮีย
Okay.
ไป
วะ
ตะกี้ยังไงครับ
ตกใจเลย ปลาเหี้ย ใจเลยใจจริงเนี่ย
หัว
ยัดเข้าไปข้างใน เลยองศา ถอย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 
พี่เตเพิ่งตี
ถอย
เออนะ สวย จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
ออกมาแล้ว
Okay.
เฮียเฮียเฮีย เฮียเฮียเฮีย
โห วันนี้ย้ำแค้นอีกแล้วนะครับ เศร้าเลย โดนอีกแล้ว ตัวเดิมเลยน่าจะตัวเดิมยังไงก็ตัวเดิมคือชัวร์ว่าแม่งยังไงก็เป็นตัวเดิม
ใหญ่เบ้อเร่อ
ยังใหญ่ครับ
แล้วแม่งโคตรใหญ่
Okay.
แล้วแบบโอ้โหแม่งที่เดิมเลยอะเฟิร์ส
ครับ
รอบสามต้องมีรอบสามต้องมีเพราะตัวนี้ใหญ่มากคือมันโชว์ตัวให้ผมดูสองรอบแล้วด้วยรอบแรกอ่ะคนดูไม่เห็นแม่งพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าภาพมันจับไม่ได้แต่ว่าโอ้โหตอนที่เห็นตอนแรกมันนะ
Okay.
คือแม่งโดดมาแบบตัวดำเปี้ยมเลยคือมันโดดเหนือน้ำมากัดเลย คือดุมาก
ครับ
แล้วรอบนี้มาแม่งก็กัดโหดแบบโคตรโหดเบ็ดไม่เปิดวัดไปแล้วด้วยโอ้โหจะโคตรเซ็งเลยแม่ง นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวรอบสามต้องมีนะครับ วันนี้พี่เซฟเป็นไง
จานเซฟบอกว่า
กัดเฮีย
ตีไปตั้งหลายไม้
ตีไปตั้งหลายไม้ครับ
กัดเฮีย
กัดเฮียครับ ไม่มันรอผมคนเดียวตัวนี้คือตัวของผม
โอ้โห อ๋อ ครับผม
ไม่ได้ ใหญ่ด้วยนะ
เหมือนตัวนี้เพื่อเฮียครับ
อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยเนี่ยจะล่วงแล้วเนี่ยโอ้โหวันนี้ตีทั้งวันเลยนะจริงนะตาจะปิดแล้ว เจอกันฝากด้วย